สวัสดีและสวัสดี สวัสดีและสวัสดีนะทุกทุกคนนะ สวัสดีและสวัสดี สวัสดีและสวัสดี สวัสดีและสวัสดีนะทุกคนนะ อยู่ใส่กันแน่เนาะอยู่ใส่กันแน่เนาะเดี๋ยวเปิดไมค์ก่อน สวัสดีและสวัสดีทุกท่านด้วยนะ ทุกคนด้วย อยู่ไหนกันจ้าทุกคน อืม เดี๋ยวเด้อ ยังไม่หลับไม่นอนกันนะ ขอบอก สิฟังเพลงจะเข้าก่อน ก่อนที่จะหลับจะนอนก็กินอะไรก่อนรองท้องมาจากอำเภอบ้านนาจังหวัด จังหวัดนครนายกนะทุกคนนะ อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก วันนี้ไม่มีอะไรจะกินกันนะ หลังจากกินเนื้อย่างเกาหลีมาจากนครนายกมากินปีโป้รอบดึกกันนะทุกคนนะ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ยังไม่หลับไม่นอน ใครอยู่ที่ไหนกันบ้าง อยู่ที่ไหนกันบ้างเช็คระยะกันก่อนแล้วทุกคน มากินปีโป้นำกันนะจ๊ะวันนี้ไม่มีป่นปลาทูไม่มีซุปมะเขือ มีแต่ปีโป้นะทุกคน มา มากินน้ำกันสากรเป็นยังไง อยู่ใส่นี่อยู่ใส่นี่อยู่ใส่นี่กินปีโป้น้ำกันก่อนแต่ว่าสิบถือโซฟาเขาจะบอก อืม คุณพจน์สุรวุฒิเคยคิดเลยว่าเจ้าสีนอนเด็ก บอกเคยคิดเลยว่าเจ้าสีนอนเด็กกันป่านนี้ อยู่ใส่กันแน่ มา ทักทายแล้วก็แชร์วนไปในช่วงตีหนึ่งนะทุกคนนะ มากินขนมนิชชินกัน ซื้อขนมนิชชินมา อยู่ไหนกันบ้างทุกคน ถ้ายังไม่นอนนะแชร์วนไป ขอเสียงคนนอนดึกหน่อยเร็ว ผู้ใดกินขนมน้ำกัน สิบท่านเข้ามานะฮะทุกคน ถ้าท่านเข้ามาแล้วก็มา หมวนน้ำกันนะจ๊ะทุกคนนะอืม อืม หมวนน้ำกันนะอยู่ไหนกันบ้าง บอกเคยคิดเลยว่าพวกเจ้าสินอนเด็กมากินปีโป้น้ำกันเด้อพี่ มื้อนี้เขาไปกับพญาเดชมื้ออื่นคอยจะไปพัทยากับเดชชนะแล้วก็จะไปจังหวัดตราดเพราะว่ามีงานอีเวนท์ ที่จังหวัดตราดนะฮะผม วิถีบูรพา วิถีบูรพาวิถี อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เดชเป็นคนขายงาน วันก่อนก็ไปกับพี่อิทโปงลางที่ บางแสนรอบนี้เป็นหน้าที่ของลำไยระคำที่ ตราดซิตี้ฮะจังหวัดตราดถ้าไม่ลงเกาะช้างก็จะ ไปสักคืนหนึ่งแต่ถ้าลงเกาะช้างกับคุณเดชก็ ว่ากันไปนะครับพี่เปิ้ลนอนโคราชหรือว่ากลับฮอดเสร็จแล้ว ฮอดสกลนครยัง มากับลูกๆเป็นไงบ้าง วันนี้ผมดูแล้วตอนไลฟ์สดตอนซ้อมก็ดูตอน check sound ก็ดู อือหือ อือหือ มา พี่ตัวเมืองศรีสวัสดีครับ พี่ตัวเมืองศรีด้วยพี่เปิ้ลนาแกด้วยนะครับตอนนี้กำลังตัดต่องานอีมิราอยู่เลยไม่ได้นอนไง เพราะว่าไปถ่ายงานพรีเซนเตอร์มานะทุกคน ให้เงินอีมิราไปแล้วนอนบ่หลับอยู่ป่านนี้มั้งอืม
บ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิหลายใจ บ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิปันใจ บ่เคยคิด
บ่เคยคิด อยู่ที่ไหนกันบ้างแนะนำตัวเองด้วยนะทุกคน ดึกดื่นเที่ยงคืนยังไม่นอนนอนโคราช มือเอื้อนจัดที่เล็ก
บ่เคยคิด
ยูโรจนะอ๋อเขามาแล้ววะ
เลยว่า
เข้ามาครับพี่เข้ามาครับ
สิต้องมานั่งร้องไห้
คนเยอะครับ โรจนะอยุธยาคนเยอะ
จากน้ำมือคนที่ฮั
วันที่ลำไยก็เยอะอยู่
ก ฮักหลายฮักจนเบิดใจบ่เคยคิดเลยว่าสิต้องมานั่งเสียใจ ปานนั้นว่าฮักกันหลายได้ใจแล้วก็บ่รักษา สัญญา บ่เป็นสัญญาใส่ปันมาตอนแต่น้อยหาขวบ
เสยปานหมาโตดมา
ตัวให้ฮักจนหน้ามืดตามัวบ่เก็ดหยังว่าฮักจริงบ่ต้องกลัวจังใดก็ฮักคนเดียว บ่เคยคิดเลยว่าสิต้องมานั่งทุกข์ใจ ย้อนเสื้อคำห่างง่ายๆจากปากของคนบ่จริงใจบ่เคยคิดเลยว่าสิต้องมานั่งปวดใจ นิสัยนี่ลำบ่ได้หัวใจเอายังเห็น บ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิหลายใจ บ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิปันใจ บ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิใจร้ายบ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิทิ้งกันไป บ่เคยคิด บ่เคยคิด เลยว่าสิต้องมานั่งทุกข์ใจ ย้อนเชื่อคำหังง่ายๆจากปากของคนบ่จริงใจบ่เคยคิดเลยว่าสิต้องมานั่งปวดใจ นิสัยนี่ลำบ่ได้หัวใจเอาหยังเห็น บ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิหลายใจ บ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิปันใจ บ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิใจร้ายบ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิทิ้งกันไป อ้ายบ่เคยคิด
อ้ายบ่คิดเลย มาเด้อ ผู้ใดบ่นอน ปีโป้ ด้วยกัน อือหือ อยู่ใส่กันนะแท้เนี่ย ข้อยก็นั่งกินไปเรื่อยๆนี่แหล้ว แนวคนมัน นอนบ่หลับเนาะ ไปงานมาแล้วก็มาตัดต่อ นะฮะ
บ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิหลายใจ
พรุ่งนี้ไปพัทยา
บ่เคยคิด
พรุ่งนี้ไปพัทยา แล้วก็เรือนี้ก็อยู่ที่ตราด ตราดซิตี้เจอกันนะทุกคน อือ บ่เคยคิดเลยว่า สิมาฮอดมื้อนี้
บ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิหลายใจ บ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิปันใจ บ่เคยคิด บ่เคยคิด เลยว่าสิต้องมานั่งร้องไห้ จากน้ำมือคนที่ฮัก ฮักหลายฮักจนเบิดใจบ่เคยคิดเลยว่า สิต้องมานั่งเสียใจ ปานนั้นว่าฮักกันหลายได้ใจแล้วก็บ่รักษา สัญญา บ่เป็นสัญญาใส่ปันมาต้นเทนน้อไว้หาขวดตัวให้หักจนหน้ามืดตามัวบ่เก็ดหยังว่าฮักจริงบ่ต้องกลัวจังใดก็ฮักคนเดียว
ติงติง ติง
บ่เคยคิด
ติง
เลยว่า
ออม
สิต้องมานั่งทุกข์ใจ
ออม ติง
ย้อนเชื่อคำห่างง่ายๆจากปากของคนบ่จริงใจ
มานี้ เชิญนั่ง ผมจะวิเคราะห์ให้ฟัง
บ่เคยคิด
หมอนหมอน
เลยว่า สิต้องมา
จะวิเคราะห์เพลงนี้ให้ฟัง ไปพร้อมๆกับทุกคนที่นี่ เพลงนี้ดีไหมคิดก่อนว่าผมจะให้ใคร
บ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิหลายใจ บ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิปันใจ บ่เคยคิด บ่เคยคิดเลยว่าสิต้องมานั่งร้องไห้ จากน้ำมือคนที่ฮักฮักหลายฮักจนเบิดใจบ่เคยคิดเลยว่าสิต้องมานั่งเสียใจ ปานนั้นว่าฮักกันหลายได้ใจแล้วก็บ่รักษา สัญญาบ่เป็นสัญญาใส่ปันมาต้นแต่น้อยหาขวบตัวให้หักจนหน้ามืดตามัวบ่คิดหยังว่าฮักจริงบ่ต้องกลัวจังใดก็ฮักคนเดียว บ่เคยคิดเลยว่าสิต้องมานั่งทุกข์ใจ ย้อนเชื่อคำห่างง่ายๆจากปากของคนบ่จริงใจบ่เคยคิดเลยว่าสิต้องมานั่งปวดใจ นิสัยนี่ลำบ่ได้หัวใจเอายังเห็น บ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิหลายใจ บ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิปันใจ บ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิใจร้ายบ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิทิ้งกันไป บ่เคยคิด บ่เคยคิด เลยว่าสิต้องมานั่งทุกข์ใจ ย้อนเจอคำพังง่ายๆจากปากของคนบ่จริงใจบ่เคยคิดเลยว่าสิต้องมานั่งปวดใจ นิสัยนี่ลำบ่ได้หัวใจเอายังเห็น บ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิหลายใจ บ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิปันใจ บ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิใจร้ายบ่เคยคิด เลยว่าบ่คิดว่าเจ้าสิทิ้งกันไป อ้ายบ่เคยคิด
คือว่า ส่งคุณทุกท่านเข้านอนก่อนนะฮะวิเคราะห์เพลงต่อนะจ๊ะบอกเคยคิดเลยว่าพวกเจ้าสีนอนเด็กบัดดีและบัดดี